คมนาคมทางเข้าหมู่บ้านจากถนนลูกรังนะกลายเป็นถนนลาดยางแคปซูลให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปกันที่บ้านคำข่าตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มีเส้นทางสัญจรผ่านไปมาได้สะดวกพันเอกโกศลกิจกุลธนันผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบหกสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้มีการส่งมอบโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมตามแผนงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับนายทองอินศรีหาบุตรนายกเทศมนตรีตำบลศรีวิเชียรเป็นผู้รับมอบตามโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนลูกรังเป็นถนนลาดยางแบบเคปซิลไม่มีไหลทางขนาดความกว้าง ห้า เมตรระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรค่ะซึ่งถนนดังกล่าวเป็นถนนประจำหมู่บ้านนะคะที่มีการสัญจรไปมาเป็นจำนวนมากราษฎรในพื้นที่สัญจรไปมาด้วยความยากลำบากค่ะซึ่งก็สร้างความดีใจสร้างรอยยิ้มให้กับราษฎรในพื้นที่ได้เป็นอย่างมากนะคะที่โครงการดังกล่าวนี้ได้เพิ่มเติมคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ชายแดนให้ดีมากยิ่งขึ้นทางนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลและกองบัญชาการกองทัพไทยที่อยากจะส่งมอบรอยยิ้มส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
อืมไปดูเรื่องราวการมอบรอยยิ้มไปก่อนนะคะแต่ว่าอันนี้